นี่ไง มาแล้ว
อะไรนี่มีนี่เกาเหลาเหรอ มาเถอะครับมากินข้าวเที่ยงกับเด็กเอ็นวันนี้ข้าวกับเด็กเอ็นกับเด็กอ้วน เด็กอ้วนว่าไงเด็กอ้วน <laughs> เอาอย่าเล่นนะแก้วเดียวพอนะกินข้าวกับเด็กเอ็นกับเด็กอ้วนครับ มันคืออะไรเด็กเอ็น
มาถ้วยหน่อยดู
ก็ดี ก็เล่าไปแต่แซ่บขนาด
บ้านนี้ไม่มีถ้วยจานนะจ๊ะแซ่บเลยล่ะนี่
อืม
อร่อยไหม
แซ่บดิซื้อเดี๋ยว
ตำคู
มีฝาไว้ลูกมันโอ้ปิดฝา
อื้อหือ
เอาฝาปิดฝานายปิดฝา
ครับครับ
เด็กเด็กสมบูรณ์ เด็กตาเด็กสมบูรณ์ เอากินเอาเอาหายใจบ้าง
โอ้โอ้
เด็กสมบูรณ์น่ะ
หน้าตา
ไปพูดมาแม่
ทำไมถึงอ้วนดูอ้วนน่ะ จะแตกตัวจะแตกแล้วนั่น
ไก่มีดิ ก่อนกินไก่ไหม
ในผลไม้ก็มี
เดี๋ยวนะป้อน
ไม่ไม่
ไม่กินเหรอ
อืมเด็กอ้วนกินเข้าไปเด็กอ้วน อืมอ้าวตัวแตกแล้วนั่น กินเยอะอ้วกก่อนนะกินอะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่มากินไม่หยุดเลย
กินข้าวไหม มาเร็ว ไก่อร่อยนะ
กินเลยเด็กเอ็นอ่ะ กินเลยเด็กเอ็นกับเด็กอ้วนอ่ะ
อ่ะ กินดูก่อนอ่ะ
ไม่ไม่กินอ่ะ
อืม
กินดูก่อน
กินสิ
ไก่อร่อยนะ
เอากินเอา
เอาข้าวไหมอืม
พอแล้วครับผูกเชือกครับผูกเชือก ตอนนี้รถโม่กำลังจะลากรถดำขึ้นแล้วครับ
ก็เลยยาดองปลาปูนะเอามาลองได้ไหมปลาปู
ไปเลยครับ
อืม
ไปเลยครับ
ยาดองเจ้านะ
ขึ้นแล้ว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 
ไอตูมดิ
มาทดสอบแล้วนะ
เองไหมกินไหม
พอครับพอแล้วรถดำขึ้นแล้วครับ พอครับขอบคุณมากเลยครับ รถโม่
เด็กเอ็นชอบกินไก่ เด็กอ้วนชอบกินอะไร
ตอนนี้รถโม่จะกลับแล้วนะครับ ไปครับไปครับไป
กินหมดเลย
ครบแล้ว
อือหือ
ตอนนี้รถโม่มาจอดที่แคม
เริ่ม
เปลี่ยนทันทีไปพอ
ป์ครับชั่วคราวนะครับ ตอนนี้รถโม่ช่วย
อาสามเดือนไง
รถดำได้แล้วครับรถคุณรถดำอย่าเพิ่งไปครับ
ยาดอง อือหือ
อ้าว
ก็เลยเอามาซิมดู
รถรถดำหน้าลอยมาเลยครับ เราต้องซ่อม
เมายังก็ต้อง
เทียให้ดูเอา
โดยการใช้ชั่วคราวครับพี่ปื้มครับ
ไปห้าเลยไปนอนอยู่สนามบิน
อันนี้นอน
ครับ
เอาน้ำแข็งใส่จักรเนาะ
เออ
น้ำอะไร
น้ำเก๊กฮ น้ำองุ่นใช่แล้วน้ำองุ่น
อย่าไปเกอมันเด้อมันเฮ็ดความเด้อ
อืม อย่ากินไม่ได้นะ
ก่อนกินไหม
อ๋อไอ้กินก้อนละหมี่กินก้อนไอ้กินก้อนไหนคือหวายนี่เนาะแซ่บ
ต้องไปเอามาดองเลยแหละบไดิอึดมังม่วงห่าวมะนาวหู
แซ่บ แซ่บปะปุยแซ่บ
คนกันแน่มันเตอร์มันเดินทางเทงมันก็คือกัน
พูดอะแก้วไวก็มา
เออพี่เมนจากเมน
อะไร
อื้อหื
เออเอาน้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง
อ น่าทานมากเลย
จริงด้วยเพราะมันทางเตอร์มันสี่สิบดีกรีข้างบนอ่ะโมเมน
ว่าไงเด็กเอ็นแซ่บเนาะ
คือวายเลยปัดปะ
คือวายเลย
กินกันรถ
อันเดียวก็วายเลย
ว่ามันหอนท้องอยู่บ่กินข้าวต้องกินข้าวลอง
บอ คือวายเลยฟาดฟาดคือกันเลย
กินต้องกินกินข้าวหน่อยนึงก่อน
ต้องไปเอามาดองไว้แล้วแหละ
เนาะแซ่บบอก
แซ่บแซ่บคือวายเลย
ต้องให้มันเย็นนะก็ต้องเสื้อตู้เย็นไว้ก่อน
เอาน้ำโคนมา
บอกเขาใส่น้ำแข็งแล้วเนาะคนก่อน
เอากาแฟ
ก็แต่เรากับอันนี้ไหมเนาะทุบมันอยู่
ไอ้ มันแตกเลยเหล้าแล้วก็ไอ้น้ำตาลกรวดสี่สิบดีกรี
ติดใจแล้วปะนี่
เลือดเลือดลองท้อง
รสฝาดของมันออกมา
เหรอ
อืม มันแล้วคือไวน์
ขนบ่ได้
ฮะกินข้าวอีกไหม มังกร
อะไรเด็กอ้วนนี่
เกินไปหัวหนะ
พูดสิเกินไปหัวหน้าสิ พูดเกินไปหัวหน้าสิ
เกินไปหูนะ
พูดก็ไม่ชัดเอ
เอามา
อ
เอา
bye bye ก่อนเร็ว bye bye ก่อนเร็ว
เกินไปหัวนะ
เจ้านายความ เจ้านายความเอา.